ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพบพ่อน้องบอลนี่แซบอีกคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้น้องบอลมา ยามเปื่อนนะครับเป็นเอารถแห่มาใหม่นะครับสมัยเจริญเช้านะครับเป็นเซียวหักของน้องบอลเด้อพี่น้อง นี่มาเบิ่งการติดระบบเครื่องเสียงของเพิ่นนะครับ รถแห่มินิบัสนะครับ กระบะ10 ล้อ คันเดียวในเมืองอุบลนะครับ พี่น้องนะครับตอนนี้เพิ่นกำลัง สิจัดระบบ เอาลำโพงขึ้นนะครับลำโพงของ เวอร์เทคนะครับ ทั้งคันนะครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้สวยงามนะครับเบิ่ง สร้าง มันก็เทียดพวก power นะครับเอา power ขึ้นนะครับ โอ้ระบบ power จะเป็นกองสูตรไฟฟ้านะครับกองสูตรไฟฟ้า คันเดียวหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในเมืองอุบลนะครับ10 ล้อ รถแห่มินิบัสนะครับ ปิกอัพ10 ล้อ คันเล็กนะครับพี่น้อง คันเดียวในเมืองอุบลเมืองระบบโอ้ ช่างมันกำลังสิ ติดตั้งลำโพงนะครับลำโพงขึ้นโอ้ ระบบแสง นี่ครับเจ้าของมันนะครับ เซียวของน้ำบวนนะครับเซียวฮักนะครับสมัยเจริญซาวนะครับ มีคันเดียวในเมืองอุบลนะพี่น้องเด้อนี่ครับ10 ล้อคันเดียวนะครับในเมืองอุบลนะครับเป็น มินิบัสปิกอัพ นะครับ สวยงามนะครับ มีคัน แบบสวยงาม ข้างหน้าเป็นเอาผาดนะครับ เอาผาด แล้วก็เป็น มีสามยี่ห้อน้ำกัน เลมโบส่งสไตล์เลมโบกินี แล้วก็ BMW นะครับ ตอนนี้เสียสมัยนะครับมันกำลังสิ เบิ่งระบบ สร้างเพิ่น ติดตั้งลำโพงนะครับ มาให้พี่น้องมาเบิ่งรอบคันนะครับ โอ้สวยงามเลยพี่น้องนะ เป็นรถ ปิกอัพนะครับปิกอัพ แต่ประมาณ เห็ดเป็นรถแห่นะครับเป็นมินิบัสนะครับ10 ล้อ ปิกอัพนะครับคันเดียวในเมืองอุบลนะครับ สมัยเจริญซาว เมืองช้าง ระบบ ลำโพง ของวอเทคนะครับทั้งคันนะครับ เครื่องปั่น เครื่องปั่นใหญ่ 3,000 นะครับ นี่เบิ่งลำโพงพี่น้องให้เบิ่งลำโพง เบสนะครับ หน้าหก หน้าหกตู้นะครับ หน้าหกหลังหกรวมแล้วก็12ดอกนะครับ เสียงกลาง เสียงกลาง8นะครับ หน้า8หลัง8นะครับ ของวอเทคนะครับ โอ้สวยงามเลยนะพี่น้อง ติดตั้งได้สวยงามนะครับ ท่านเดียวในเมืองอุบลนะครับสมัยเจริญซาวนะครับ สร้างกำลัง ติดตั้งระบบลำโพงนะวันนี้เพิ่นจะ เสร็จแล้วมันก็จะจูนเสียงนะครับ เพิ่งเอามาถึงจังหวัดอุบล มันมานะครับ โอ้เมืองระบบเครื่องปั่น ระบบเครื่องปั่น แบบใหญ่นะครับนี่ น้ำหนักตัน2น้ำหนัก 1,200 กิโลนะครับ ระบบ power amp นะครับ ระบบไฟ
เตรียมแล้วก็หาวิธีเจียวเพิ่มเรื่องกัน
โอ้เห็นแบบสวยงามเลยพี่น้อง ติด
เดี๋ยวนี้ทางใส่
สักหลาดอย่างดีนะครับใส่หนังอย่างดี ยางมันกำลัง ตอนนี้
ครับแน่นอนเอาให้อยู่
นะครับ power amp
เนาะเป็นดังเอาประกาศ
ดีนะครับ ให้ชมนะครับ ความสวยงามทั้งรถแห่มินิบัสนะครับ ปิกอัพ10 ล้อคันเดียวในจังหวัดอุบลนะครับ สมัยเจริญซาวด์ ระบบ ลำโพง ของวอเทคทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบสเป็นเสียงกลางนะครับ มันนี้มานะครับ กำลังใจนะครับเพื่อนนะครับเซียวหาของน้ำบวชนะครับ สมัยเจริญสาวนะครับเป็นคลิป นะครับให้พี่น้องเขาได้ ชมได้เบิ่งนะครับ กับน้ำบวชขอกราบ ขอบคุณนะครับทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ ว่าคลิปหน้าน้ำบวชนี่เสียจะพาพี่น้องเขาเห็นหยังนะหรือว่าคลิปหยัง ฝากนี่ครับฝากพี่น้องนะครับสามารถคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มบวชนี่แซ่บเดี๋ยวเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ หนุ่มบวชนี่แซ่บขอลาพี่ลาน้องเข้าไปเพียงแต่นี้นะครับเนาะกราบสวัสดีครับ สวย เป็นระบบไฮดรอลิกทั้งคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเวที อย่างสวยงามนะครับ